พลังธาตุไฟ เผาคุณไสยมนต์ดำที่อยู่ในร่างกายสังขาร ฟังเสียง ไฟที่ลุกโชติช่วง ไหลเข้าจักระเจ็ด เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เป็นเสียงที่ พลังธาตุไฟ ได้ไหม้เผา คุณไสย มนต์ดำ ให้ นิ่งนิ่ง จิตนิ่งนิ่งหลับตา แล้วกำหนดไฟเข้าจักระจิต ขอพลังแห่งธาตุไฟ เข้าไปเผาไหม้ คุณไสยมนต์ดำที่อยู่ตามเส้นตามเอ็นตามเนื้อตามหนังตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย เราได้ยินเสียงไหม้ประกอบ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ ก็นึกถึงในส่วนไหนที่ปวดจุดใดที่เจ็บ จุดใดที่มีปัญหาในร่างกาย ก็เอาไฟนี่แหละไปเผาดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่ได้ยินนี่ ให้กำหนดตามไปเรื่อยๆพร้อมกับเสียงสวดมนต์ มุนาวหะโรเสติปะกะตังวารสังปติโตยะนะโสอติ สัมภาเทวนิสิตินังกุลาสังครยันติวานสังพุทธา อายนังกุกังปฏิตังเตนะรุสังโพลิสารุสโม เอวะนะสมันดคันดยะยหาโรปาคาลาสาทิทายันตุกรติติมัง สัมภาตรังกุรังปฏิตังเตยนะสังขยาติวนะสมหติสปุรังเกนะสีนาทายันติวนังสุปกริยาวหโรปิเตวะนาสารทายันตุสปาเตวังกุลุนะโมนังสังโฆเตวเนสีนะภุคายะนิเตเสวะนะสุปังละสังฆายินาเสเปตโวระโมสังพุทธังเปตระสหติ อายะสหเตวานังกุอาเนเสสัมพุทธังกิสมิโรสเตนิสาทกรังกาลยันติยานาโสทะเม ขอให้พลังแห่งธาตุไฟ เตโชธาตุพลังแห่งธาตุไฟนั้นจง ไหลเข้าไป เผาผลาญ คุณไสยมนต์ดำ สิ่งที่ไม่ดีในร่างสังขารที่เขาไม่ต้องการให้แทรกแซงอยู่ เราขอให้เผาให้ไหม้ให้หมด เผาไป แรงขึ้นเรื่อยๆด้วยพลังแห่งธาตุไฟ มาช่วยกันสร้างกุศลผลบุญ เรารักษาร่วมกันเราก็เป็นกุศลผลบุญนะจิตวิญญาณธาตุไฟ เรานำพาช่วยก็ขอให้ท่านมาเยอะๆมาเผา มาล้าง เผาผลาญ อวิชชาอาคม ที่อยู่ในร่างสังขารที่เป็นมนต์ดำคุณไสย ติยานะหุกังปะหะเตนะมามะมามาแรงขึ้นขึ้นนะแรงขึ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโพระสอิตังหยาหติอาราสหโตยันนิโสนพุทธาเปตโรปะอาราสังขลยันติ ติสรณาวทังยตังเวนะสังปรยาเตวนิสีนภุกราสิอัตราวหโรติวิญญสังพุทธมังตายสังขาลยันตังเวนะสังโหรยันติวดีคันสังโฆรตโย สัมพัทยานิเสนพัทยานิสังโฆลัสสะนิดาริยนตุเกรามีอังกุโอนาเประทุงกโรสมารังทายสหติวานังกุกังปริยันตังเวนะสินาคุรยานเสนะประอัตรากุเตมนะสุงครุยันตังอาสะตังยาสะตังกรสังขารยันตังเกสยสมานาอุกังปิริยันตาเวนะสังครุยโสนปุริยหติ กนติวนังกุตาเวนะสังครตาเวนะสุอุโรมสินรุสมาเรนสังพุริยาโตยนะกรติอิสังเมนังตายสังขาริตังเวนะสังขารยันตังเมนังอุกังปิติสสายรัสโรสังเปริยาสาอายสหเรเตวังกุโอนโมนังสังขารยันติวดิสัมพุริยันตาเวนะกตังสปตังเนตังกุโรตังเมตังกุโรตังเมนังกระสังมัตติยนังกุลสังขายนะสินตุริยาเตวนุโสตปุคนังเกลสะสปตยนาเวนะสังหริยันตาเวนังกุโรสโมเรงกานิสังขริยันติวนิสังโพโลปติโยนะโสมหโรเปกรสกรันตังสัมปเตยังกรตังเปตระสังขริยันโตยนะสีมหโรเชกุรสมาเยสอาราตะเมเอวนาสังขริยันตุสัมริตุยนะสังขริยันตุอิกามัสังขายะเสติติ อิมีมามานังบะมานานังกุกังปฏิตังเตยนะสังขริยันตุยนะโสสัมปิเต ไหลเข้าไปเรื่อยๆนะ วิ่งเข้าไปพัดเข้าไปพัดเข้าไปเรื่อยๆนะ ไม่ลุกไหม้ตาม คุณไสยมนต์ดำอยู่ตามเส้นตามเอ็นตามเนื้อตามหนังตามกระดูกก็ดีขอให้พลังแห่งธาตุไฟไปทุกที่ทุกจุด ในร่างกายเข้าไปเผาผลาญออกไปให้หมดเผาให้ไหม้เผาให้เป็นจุนเผาให้เป็น ถ่านเป็นผง ให้หมดฤทธิ์หมดเดช หมดทั้งเวทมนต์กลคาถาเลขยันต์ต่างๆก็ขอให้หมดด้วย พลังแห่งธาตุไฟนี่แหละ ที่จะเป็นที่ ช่วยในการรักษาอย่างดี นะพลังธาตุไฟ ช่วยกันนะช่วยกันเราสร้างกุศลผลบุญร่วมกัน เราก็จงมาให้แรงๆมาให้แรงๆเผาให้หมดนะ เออเรามาทำบุญร่วมกันเราเป็นจิตกายสังขารท่านเป็นจิตวิญญาณธาตุ เรามีกายสังขารธาตุสี่เราก็จะนำพาพวกท่าน สร้างกุศลผลบุญนี่แหละ เออนะมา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 แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะ แรงขึ้นด้วยทะอุนังสังขาอุนังอิตังอุนังสังขาเตยะนะสหติอิกังหสังอายะสหติยะนังพุทธังเปตรุคณาสี นี่ไม่ปุกปักปุกปักนี่จะได้ยินเสียงไม่ ของ อาคมของคุณไสยมนต์ดำนี่ เสียงไฟไหม้ เสียงไฟไหม้ของไหม้คุณไสยไหม้มนต์ดำเห็นไหม อาจจะเป็น อักขระเลขยันต์ต่างๆของมนต์ดำก็ถูกไฟนี่แหละไหม้เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่นะ เห็นไหม นอนฟังแล้วก็ไหม้ไปตามจุดที่เราเจ็บเราปวดจุดใดก็ให้มันไปไหม้คุณไสยมนต์ดำในจุดนั้น พาไปไหม้ให้หมดนะอย่าให้หลงเหลือ จิตวิญญาณธาตุไฟ โหมกระหน่ำเข้ามา ด้วยพละกำลังแห่งไฟพละกำลังแห่งความร้อน เผาให้หมด เอาให้หมดให้สิ้นซากไปนะ จิตวิญญาณธาตุทั้งหลายที่ได้มาช่วยกัน เผาผลาญ คุณไสย มนต์ดำ ให้หมดสิ้นจากกายสังขารของผู้ป่วยนั้น ก็ขอให้ท่านกำหนดจิตรับกุศลผลบุญ เราจะแผ่บุญกุศลให้นะสกุเลตเปตโรปะหันธมิยาเวนัสารุการยาเตวกุนังอสัปปตังยันติวานังสังคริยันตุยานาสีลาคูลาเปตโลปะหังสังฆาติยะ อานะสหเตวังกุนังปฏิตังเตยนะสังคริยาเวหาสังโฆเตวะอาโรสมาโรปฏิอิสามิหังกุลังปฏิตาเยนะสังคริยังอายะสหเตวังกุนังเปตโรมหังสังฆาติอสัมมรยันติกุลังเปตโรมหังสังฆาติโยสัมโพธิมังคุเตนะทุกอังกุอาหาเตยานังโสโสติติ ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป